ก็วันนี้ก็จะมาเฉลยมายากลนะครับ ที่เคยเล่นไปที่เล่นเทน้ำอะ ก็ง่ายๆครับเพื่อน เอาไปเล่นสนุกสนุกกัน กับเพื่อนๆหรือในวงสังสรรค์ก็ได้ เนี่ยครับผม มายากลเนี่ยครับ ที่เอาเทน้ำแล้วก็มันไม่หกลงพื้นอ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับ ขั้นแรกก็เราก็เตรียมกระดาษแบบนี้มาแผ่นหนึ่ง ก็เตรียมแก้วอันนี้มาสักแก้วหนึ่ง แล้วก็แก้วอันนี้แก้วหนึ่ง อันนี้แก้วเดิมเลย แล้วก็เราก็เทไอ้แก้วที่เราจะเทลงไปบังกระดาษ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ แต่ก็ความเป็นเพื่อนกันทางโซเชียลเลยก็ช่วยกันเนาะ วิธีการเล่น วิธีการเล่นก็คือ แล้วก็ถือ เอาสักครึ่งเดียวก็ได้ แล้วก็บังไว้เงี้ย <laughs> ผมก็ไปจำเข้ามาอีกทีนึง ระดับอาจารย์เขาทำกัน นี่ไง อ๋อ น้ำมันไม่หยดลงพื้นเนาะ นี่ไง ง่ายๆ แค่มันอยู่ในแก้ว เท แล้วเราก็เทเนาะ เราเทปุ๊บ นะ น้ำมันก็ไม่ได้ไหลลงพื้นเนาะ ทีนี้พอเราเทเสร็จปุ๊บ เราก็เอานี้ตัก อันนี้แก้วใส่ตักใส่ปุ๊บ เอาแก้วใหญ่ซ้อนแก้วเล็กลงไปไง แล้วเราก็ว่าไม่มีอะไรรองไง ที่จริงมันก็ไปอยู่ในนี้แล้ว เพื่อนบางคนก็สงสัย แต่เป็นงี้ไง แต่ส่วนมากเขาไม่สงสัยหรอก เขาก็รู้กันหมดเนี่ย